ส่องภาพรถหรูเจ้าปัญหาของ เอ้ ชุติมา และอดีตแฟนเด็ก ฟร้องศุภกิจ ซึ่งล่าสุดรถคันดังกล่าว อยู่ที่สภ.คลองหลวง กำลังเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนในวงการบันเทิง จากกรณีที่ ฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนเด็กของ เอ้ ชุติมา เข้าร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอด อ้างว่าหลังจากเลิกรากับนักแสดงรุ่นใหญ่ ตัวเองก็ได้ย้ายออกจากบ้านมาทางด้านฝ่ายหญิงได้ขอรถยนต์หรูและบ้านซึ่งเป็นชื่อฝ่ายชายไว้ รับปากว่าจะทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสัญญาให้เร็วที่สุด ต่อมาพบว่าทั้งบ้านและรถยนต์ที่ฝ่ายหญิงขอเอาไว้ ค้างผ่อนค่างวดกว่า ห้า เดือนทำให้บ้านถูกธนาคารยึดทำให้เสียเครดิต ส่วนรถยนต์ทางไฟแนนซ์ได้เตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับตน เนื่องจากฝ่ายหญิงไม่ยอมผ่อนต่อและนำรถไปซ่อนไม่ยอมส่งมอบรถคืน ล่าสุดก็มีประเด็นร้อนขึ้นมาอีกเมื่อ เอ้ ชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ ได้มาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแส มีการเปิดภาพรถหรูเจ้าปัญหาดังกล่าวของ เอ้ ชุติมาและฟร้อง ศุภกิจ นั่นก็คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าร้อยยี่สิบห้า ดี ซึ่งรถดังกล่าวเป็นชื่อฟร้องศุภกิจแต่เอ้ ชุติมาเป็นคนผ่อน ส่วนสาเหตุที่เอ้ ชุติมาหยุดส่งค่างวดรถเปิดเผยว่าเพราะกลัวฝ่ายชายเอาไปรีไฟแนนซ์อีก แล้วเราก็จะผ่อนไม่จบตอนนี้ไม่ต้องห่วงคืนรถคืนบ้านทุกอย่างแล้วจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดค้างกัน ซึ่งขณะนี้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันดังกล่าวอยู่ที่สภ.คลองหลวงเอาไปให้เจ้าหน้าที่เมื่อวันที่สองกรกฎาคม